เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าในตำนานที่เล่าสืบปากกันมานักต่อนักแล้วหลายชั่วรุ่นทำให้รายละเอียดเนี่ยอาจจะตกหล่นขาดตอนอะไรไปบ้างแต่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อคนมักจะเดินขึ้นไปเพื่อดูพระอาทิตย์ตกกัน ซึ่งวันนั้นเป็นเดือนธันวาคมในฤดูหนาวช่วงหยุดยาวนะครับเจ้าของเรื่องผู้เล่าเนี่ย ก็เลยนัดกับเพื่อนที่โคราชว่าเดี๋ยวไปกางเต็นท์แล้วไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันก็เดินขึ้นไปเดินขึ้นภูไปขากลับลงมาประมาณ 2 ทุ่มกว่านะครับก็รวมกลุ่มกับคนอื่นๆเนี่ยที่ขึ้นไปเหมือนกันประมาณ30กว่าคน เดินเลียบทางไหล่เขามาเรื่อยๆลักษณะทางเดินเนี่ยซ้ายมือเนี่ยเป็นป่าทึบขวามือเนี่ยเป็นหน้าผาตัดชึบลงไปเลย ซึ่งเจ้าของเรื่องต้องเดินเลียบหน้าผาเนี่ยกลับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เดินลัดป่ามันจะมีอันตรายจากสัตว์จากงูเงี้ยวเขี้ยวขอจากช้างอะไรเงี้ยนะฮะ เดินเดินไปก็เจอเจ้าหน้าที่นะครับขับรถ ATV สวนออกมา เขาก็บอกว่าอ้าวพวกคุณเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าไปเจออะไรกลางทางก็อย่าไปพูดไปทักนะให้เดินกลับกันอย่างเดียวเลยเดินเงียบๆและเจ้าหน้าที่ก็แยกตัวออกไปคนกลุ่มนี้ก็เดินต่อ เดินต่อไปสักพักหนึ่งเนี่ยครึ่งทางได้ ก็เจอผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งก้มหน้าอยู่ที่ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งของป่าแล้วนั่งอยู่คนเดียวเลยลักษณะ ภายนอกเหมือนคนปกติทุกอย่าง สวมเสื้อสีขาวมีหมวกไหมพรมสวมรองเท้าผ้าใบ ผมสั้นประมาณบ่าอายุไม่เกิน30พี่ผู้หญิงที่ไปด้วยกันกับเจ้าของเรื่องก็ถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่าคะเป็นตะคริวหรือเปล่าหรือว่า ไม่สบายตรงไหนไหมเรามียาดมให้นะเธอก็กำลังจะล้วงยาให้ผู้หญิงคนนั้นที่ก้มหน้าอยู่ก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็ยิ้มให้ พอยิ้มเสร็จปุ๊บน้ำตาไหลร้องไห้ ร้องไห้ฮือๆออกมาเลยซึ่งในบรรยากาศตอนนั้นเนี่ย ทุกคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆร้องไห้ขึ้นมา พี่ผู้หญิงอีกคนก็ถามว่าเอาร้องทำไมอะคะเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บหรือเปล่าเดี๋ยวกลับด้วยกันก็ได้นะอยู่คนเดียวกลัวหรือเปล่า เรามา30กว่าคนนะครับ ทั้งหมดก็มายืนล้อมแล้วก็ให้กำลังใจผู้หญิงคนนั้นเธอก็หยุดร้องไห้ ลุกพรวดขึ้นแล้วก็ วิ่งออกมาแล้วก็กระโดดลงเขาไปเลย ทุกคนก็เฮ้ยตกใจ โอ้ยโดนแล้วหรือเปล่าวะนะครับก็มีเพื่อนที่ไปด้วยกันก็แม่งโดนแล้วกูโดนแล้วนี่นะเขาถึงบอกว่าไม่ให้ทักทุกคนก็วิ่งหน้าตั้งเลยวิ่งกรูกันลงไปลืมหมดใครแฟนใครใครมาด้วยกันแตกกระจุยกระจายกระเจิงแล้วมันก็มีเสียงว่าเฮ้ยใครวิ่งตามมาวะ ปรากฏว่าทุกคนก็หันไป ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงคนเดิม ลักษณะใส่เสื้อขาวเหมือนเดิมแต่มันเลอะฝุ่นแล้วก็เปื้อนเลือดนะครับคอแขนขาเนี่ยบิดหงิกงอเหมือนกิ่งไม้ มือขวาเนี่ยบิดบิดแล้วถือไฟฉายส่อง มายังกลุ่มที่ยืนกันอยู่ ทุกคนเห็นแบบนั้นก็ตกใจวิ่งกันต่อกระเจิดกระเจิง ผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งตามทั้งที่บิดบิดวิ่งตัวหงิกหงิกบิดบิดตามมาอย่างนั้นพร้อมหัวเราะ <laughs> ตามมา ทุกคนก็หนีมาจนถึงจุดกลางเต็นท์เจ้าหน้าที่ก็ตกใจเลยเฮ้ยเป็นอะไรวิ่งหนีอะไรกันมาเจอช้างเหรอครับหรืออะไรนะครับเขาก็รีบกรูกันเข้าไปที่บ้านพักเป็นจุดที่ศูนย์บริการนะครับ แล้วพอเห็นสีหน้าทุกคนก็พอจะทำความเข้าใจได้ว่าน่าจะไม่ใช่ช้างแล้วล่ะ ก็เลยถามว่าเพิ่งมากันครั้งแรกใช่ไหมครับที่เจอเนี่ย เป็นผู้หญิงผมสั้นประบ่าใช่ไหม โอ้ทุกคนก็เฮ้ยรู้ได้ไงเจ้าหน้าที่ก็ บอกว่าเนี่ยเจอกันทุกปี เจ้าหน้าที่ แก่ๆเขาบอกว่าหน้าผาเนาะมันมีคนตายอยู่แล้วบางทีพระธุดงค์เดินมาเจอผู้หญิงคนนี้ตกใจแล้ววิ่งหนีไปเจอโขลงช้างโดนช้างเหยียบตายมาแล้วก็มีพอถามที่มาที่ไปคนก็ไม่รู้นะเขาก็บอกอ้อมแอมก้อมแก้มว่าก็หน้าผานะคุณอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะทุกคนก็นอนกันตรงจุดที่พักนะครับจนง่วงไม่ไหวก็เลยกลับไปที่เต็นท์นอนกัน ก็แยกย้ายกันไปก็คลายอารมณ์กลัวกันปรากฏว่าพี่ผู้หญิงคนที่หยิบยื่นยาดมให้เธอตอนแรกนะครับเข้าไปถามว่าเป็นอะไรเธอนอนอยู่จนถึงเช้าเลยนะจนเช้าใกล้แจ้งแล้วก็มีเสียงประกาศว่าเอาสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นขอให้เตรียมตัวได้เลยนะครับ เธอได้ยินเธอก็ตื่นขึ้นมาแวบหนึ่งแล้วก็พลิกตัวจะไปนอนต่อเพราะว่าไม่สนใจแล้วไม่อยากขึ้นไปแล้วเตรียมกลับเลยดีกว่า ก็ปรากฏว่า ตัวมันหนักๆขึ้นมา เลยลืมตาดูว่าใครมา ทำอะไรวะปรากฏว่าผู้หญิงคนเดิมครับผู้หญิงที่เจอคนนั้นน่ะ มานั่งทับโดยในสภาพเนี่ยคอบิดตัวเนี่ยบิดเบี้ยวนะครับแขนขาหงิกงอบิดเบี้ยวแล้วก็มานั่งทับตัวแล้วก็ชะโงกหน้าเข้ามาสนุกมากใช่ไหมเอาเรื่องกูมาเล่ามาคุยกันเนี่ยแกก็เลยตกใจสะดุ้งพรวดขึ้นมาหอบข้าวหอบของกลับไปนอนที่จุดบริการเหมือนเดิมซึ่งพอกลับไปบ้านเนี่ยคนก็เอามาคุยกันเจอผีเบรกแดนตกกลางคืนมายังตามมาอะไรอีกเนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็ถูกเอามาเล่าในรายการนักต่อนักทีเนี้ยหนึ่งในคนที่ไปร่วมเจอประสบการณ์เนี้ยเขาบอกว่าผ่านไป1ปีคลายความกลัวจากเรื่องนี้แล้วก็ตัดสินใจกลับไปเที่ยวในเดือนกุมภาของปีต่อมาช่วงที่ไปครั้งแรกที่เจอเนี่ยคือเดือนสิงหากลับมาที่กุมภาพาแฟนไปด้วยตอนนั้นมีกล้องวิดีโอแล้วก็เดินถ่ายวิดีโอกัน Handycam กันไปปรากฏว่า แฟนเขาบอกว่าเฮ้ยใครมาเดินเบียดเราเนี่ยไม่มีมารยาทเลยอยู่ๆก็มาเดินผลักผู้ชายคนนี้ก็หันไปเอ๊ะใครไม่เห็นมีใครเลยแต่แฟนของเขาอ่ะคือเหมือนโดนเบียดก็เลยเดินฉีกออกไปจริงๆแต่เขาก็มองก็ไม่เห็นก็มีกันแค่2คนแฟนก็เลยบอกงั้นเปิดวิดีโอเขาก็เลยเปิดวิดีโอแล้วก็บันทึกแล้วก็แพนกล้องไปเธอก็บอกว่านี่เลยอยู่ตรงนี้แฟนของเขานะครับชี้ในกล้องวิดีโอเขาก็มองตามไม่เห็นนะในกล้องก็ไม่มีครับ เจ้าของเรื่องก็เลยบอกให้แฟนเนี่ยตะโกนเรียกเขาสิคุณลองตะโกนเรียกเขาสิแฟนก็เลยพี่คะ ปรากฏว่าแฟนน่ะบอกว่าผู้หญิงคนนั้นหันมาเพราะว่าตัวผู้ชายเองก็ได้ยินเสียงตอบกลับมาว่าอะไรเหรอคะก็คือได้ยินแต่เสียงแต่ไม่มีภาพนี่คือเรื่องระดับตำนานที่ต้องถูกบันทึกเอาไว้อีกเรื่องหนึ่งผู้หญิงตัวบิดบิดวิ่งไล่ลงมาจากภูชื่อดัง